ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมินนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาลองทดสอบเจ้าไฟฉาย EKORAS S9 นะครับ ตัวนี้ เป็นทรงเดียวกับ Convoy C8 นะครับ นี่นะ ยี่ห้อ EKORAS S9 นะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกระแสดูนะครับ ว่าก่อนโมกับหลังโมเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายเดิมๆจากโรงงานนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเลยนะ มาทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำบายพาสนะ ตัวสีดำยังไม่ได้ทำบายพาสแล้วก็ยังไม่ได้โม driver ส่วนเจ้าตัวสีซ้ายสีทองนะครับ นี่นะ ตัวนี้โมแล้วนะครับ โม driver แล้วก็ทำบายพาสสปริงหัวท้ายกระบอกเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกระแสนะครับว่า กินกระแสกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไฟฉายตัวนี้จะมี4ระดับแสงนะครับ driver ของเจ้า EKORAS S9 นะครับ จะมี4ระดับแสง แล้วก็มีโหมด strobe ไฟฉายจักรยาน เช็คแบตเตอรี่นะครับ คล้ายๆกับ โหมดจะคล้ายๆกับเจ้าของ Convoy 12 Group Mode นะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมขอหนีบดูก่อน โอเคนะ หนีบถึงขั้วทองแดงด้านในขั้วทองเหลืองด้านในเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกระแสกันนะ นี่นะครับ ผมขอปิดไฟก่อน สีแดงเป็นไฟ 4.3 โวลต์ มิเตอร์จริงวัดจริงอยู่ที่ 4.2 นะครับ พอดีตัวนี้มันเกินมา 1 จุด ค่าบวกลบนะครับ 1 จุดนะ ทดสอบไฟแล้ววัดแล้วได้ 4.2 โวลต์นะครับ ตัวล่างเป็นแอมป์นะครับ อันนี้เป็นของ เจ้าตัวไฟฉายเดิมจากโรงงานนะ เดี๋ยวยังไม่ได้โมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มาโอเค เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ อันนี้หมด1 2 3 4โหมด4อยู่ที่ 4.6 นะครับ 4.63 นะ4.6 นะครับ ไฟนิ่งๆเลย 4.6 นะ ดูโหมดใหม่ทีหนึ่ง 1 2 3 4 ถ้าเป็นโหมด 5 เนี่ย มันจะกลายเป็นสโตรบแล้ว 6เป็นไฟฉายจักรยาน นะครับ นี่นะ1 2 3 4นี่ผมกดจนสุดนะกดจนลึกเลยแหละ นะครับ ไปที่ 4.6 โวลต์นะครับเอ้ย 4.6 แอมป์นะครับ 4.6 แอมป์นะ เดี๋ยวมาดูกันเป็นตัวนี้ตัวเป็นตัวโมแล้วนะครับ นี่นะครับ โมแล้วผมจะทำเป็นบายพาสสปริงไว้แบบนี้นะครับทุกตัว สปริงหัวท้ายนะครับบายพาส ด้วยสายไฟอย่างดีนะครับไม่ใช่สายไฟที่ เอามาทำ ที่เป็นสายซิลิโคนนะครับของผมเป็นสาย เขาเรียกสายสะพานไฟโดยเฉพาะนะครับเป็นสายเงินนะครับ จะให้ตัวได้ดีไม่แตกไม่กรอบง่ายนะครับ เป็นสายคล้ายๆชนิดเดียวกับคล้าย เขาเรียกอะไรอะสายสะพานลำโพงนะครับ จะนำกระแสได้ดีกว่านะครับ ขอเปิดไฟก่อนจะได้หนีบขั้วได้ถูกนะครับ นี่นะครับ เวลาจะหนีบต้องเช็คให้ดีเช็คดูให้ดีนะครับว่า โดนขั้วช็อตกันไหมเดี๋ยว แตะเดียว driver ไหม้เลยนะครับ อันนี้โมแล้วนะอันนี้เป็นไฟหัวไฟฉายตัวโมนะครับเดี๋ยวมาดูกระแสกัน นะว่ากระแสที่เท่าไหร่ หมด1 2 3 4เนี่ยแป๊บ1 2 3 4นี่นะครับ โมแล้วนะครับ แรงไปอีกเท่าตัวนะ มี4โหมดเหมือนกันนะครับ โมแล้วต้องมี4โหมดเหมือนกัน4ระดับแสง นะครับ1 2 3โหมด3ผมยังแรงกว่าโหมด4โหมด4ของเดิมเลยนะครับ โหมด5นี่นะครับ ตัวเลขนิ่งๆก็10แอมป์นะครับ 10.2 ใช้งานนานๆใช้งานต่อเนื่องนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดสุดนะครับผมบอกไว้ก่อน เพราะว่า ไฟฉายที่โมแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดสุดนะครับไม่จำเป็นเลย เพราะว่าระดับ3ระดับ2ระดับ3ก็เพียงพอเหลือๆแล้วนะครับ ไฟฉายจะได้ไม่ร้อนเร็วนะครับใช้งานนานๆใช้งานต่อเนื่องนะครับ เปิดระดับ2 3พอถ้าระดับ4เนี่ย เต็มที่ไม่เกิน 1-2 นาทีก็ต้องปิดนะครับ ถ้าเราคิดว่าเปิดแป๊บแป๊บแป๊บอะไรอย่างเงี้ย1-2 นาทีปิดโอเคเปิดแรงได้ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะโหมด1 2 3 4 1 2 3 4นี่นะครับ4 1 2 3 4โหมด5เป็น strobe โหมด6เป็น ไฟโหมด6เป็นสตาไฟฉายจักรยาน1 2 3 4 5 6นี่ไฟฉายจักรยานนี่ แล้วก็1 2 3 1 2 3 4 5 6 7อันนี้เป็น มันเข้าเลยหมด2 3 4 5 6อันนี้เช็คแบตเตอรี่นะครับ เช็คยังไงก็เกินนะเพราะว่ามันเสียบจาก power supply นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูใหม่ ทดสอบโหมดอีกทีนึงนะครับ1 2 3 4นี่นะครับ โมแล้วแรงอีก1เท่าตัวนะครับ เป็นหลอดอ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่า นี่นะ หลอดของเจ้า EKORAS S9 นะครับ เป็นหลอด SFT 40 นะครับนี่นะ เป็นหลอด SFT 40 นะครับแสงพุ่งนะ อันนี้ตัวไม่ได้โมก็เช่นกันนะครับ SFT 40 นะครับ ตัวไม่ได้โมเป็นสีดำนะครับยังไม่ได้โมนะ นี่ยังไม่ได้ทำบายพาสสปริงไม่ได้โม driver นะครับ ส่วนตัวนี้ก็โม driver แล้วทำบายพาสแล้วนะครับ เป็นหลอด SFT 40 ทั้งคู่นะครับ โอเคครับล็อตนี้ก็มีเข้ามาสีทราย5ตัวสีดำ3ตัวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ รอบนี้ผม <laughs> อันนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนว่าของจะมานะครับ ก็ มีแค่8ตัวสุดท้ายนะครับ8ตัวสุดท้ายละไม่มีแล้วนะครับ อีกนานเลยแหละรอบนี้นานจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับ หรือ Facebook ส่วนตัวก็ Pathomrat Srichawan นะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เป็นชื่อแบบนี้ นี่ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ